ครับวันนี้เราจะมาเตรียมฮอร์โมนนะครับฉีดพ่นทางใบกันอันดับแรกนะครับก็ต้องใช้ เอ็น จี เก้าห้า นะครับ ละลายน้ำก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันตกตะกอนหรือเพื่อป้องกันในการจับ กับ สารในน้ำนะครับ เอ็น จี เก้าห้า ห้า เม็ดนะครับอันนี้สำหรับถังสองร้อยลิตรนะครับนะฮะเมื่อได้แล้วเราก็ต้องเอาไปผสมน้ำก่อนนะครับ ผสมน้ำ แล้วก็ นี่ครับ ผสมน้ำให้เข้ากันนะครับ แล้วทำการเขย่านะฮะเขย่า เขย่า ให้มัน เข้ากันนะครับเขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย เขย่าหลายๆรอบหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอามาเทนะฮะ ลงในถังสองร้อยลิตรนะครับอันนี้คือห้าเม็ดนะครับ ใส่ไปในถังสองร้อยลิตรเลยนะครับ
ยัง
หลังจากนั้นเราก็จะใช้
เต็มอ่ะ
พญานาคเงินและก็ฟอร์มูล่าทูนะฮะฟอร์มูล่าทูกับพญานาคเงิน นะครับอย่างละ หนึ่ง ร้อยซีซีนะครับ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ วันนี้เราทำสองถังนะครับ วันนี้เราทำสองถัง ถังไหนสองร้อยลิตรนะครับสองถังนี้ก็สี่ร้อยลิตรนะครับอันนี้ใส่ฟอร์มูล่าทูลงไปนะครับ ฟอร์มูล่าทูลงไป วันนี้จะพ่นสองถังนะครับแล้วเราก็คนอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้มันเข้ากันดีนะครับ คนอีกรอบหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ฉีดพ่นได้เลยครับนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับอันนี้จะเป็นการเปิดตาดอกนะครับการเปิดตาดอกเราทำลำไยนอกฤดูนะครับ เปิดตาดอก นะมันจะทำให้ขั้วเหนียวให้ดอก
Wow.
ผลดก
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทองทองใจค่ะ
อ๋อทองทองใจอยู่บ้านบ้านอะไรครับ
บ้านไร่บนค่ะ หมู่สามค่ะตำบลดอยหล่อ
อันนี้คือสวนลำไยของพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ทำไมทำยังไงมันถึงอ่าติดผลอย่างนี้อะฮะติดผลมากเยอะขนาดเนี้ยใช้ใช้อะไรครับ
เอา เอาปุ๋ยค่ะ
ปัทภีห้าดาวใช่ไหมครับ
ค่ะ ทัพพีห้าดาว
อ๋ออันนี้ใส่ไปกี่รอบแล้วครับ
ใส่กำลังรอบเอ่อรอบแรกอยู่ค่ะเริ่มต้นก็รอบแรกค่ะ
อ๋อใส่รอบแรกอยู่ อันนี้เป็นการ อ่า
ทำเอ่อลองครั้งใหม่
ลองข้างใหม่เนาะอันนี้คือทำนอกฤดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้เริ่มได้ใส่ได้ได้ได้กี่วันแล้วครับที่ใส่ปุ๋ยมาเนี่ย
ใส่วันที่สามแปดเดือนที่แล้วค่ะเพิ่งได้กี่วันเอ่
อ๋อ
ประมาณ
วันที่ยี่สิบแปดเดือนที่แล้วยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่ถึงเดือนประมาณครึ่งเดือนกว่า
อืมทำไมมันติดขนาดนี้เลยแล้วพี่มีอะไรจะแนะนำให้กับพี่น้องชาวสวนลำไย
อ๋อ
บ้างครับ
ค่ะหนูภูมิภูมิใจเอ่อ กับปุ๋ยกับยาตัวนี้จริงๆนะคะแต่หนูก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะตามที่เอ่อหนูได้ใช้ทดลองมาก็ถือว่าคิดว่ามันดีอะค่ะ
แล้วพี่คิดว่าจะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช่ค่ะจะใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะจะแนะนำให้เจ้าหมูเอ่อมาทดลองด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผมอ่าแล้วหลังจากที่ใช้ปัตตภีห้าดาวแล้วพี่ได้อ่าใช้ฮอร์โมนอะไรฉีดบ้างไหมครับ
ก็ไม่ได้ใช้อะไรค่ะใช้แต่เอ่อปุ๋ยยาอะไรอะ
ของอ่าฮอร์โมนที่เป็นเขาเรียกว่าพญานาคเงิน
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กับไอไอฟอร์มูล่าวัน
ค่ะค่ะ
ฟอร์มูล่าทู
ค่ะ